กินข้าวยัง กินข้าวยังเนี่ย ไปไหนอะ นี่จะดูตัวนี้แป๊บนึง หืม ทำไมอะลูก หันหลังมาดูหน่อยตัวผู้ตัวเมียอยากรู้ หันหน่อย ครีม สีครีม ตัวเมีย เอ๊ะเดี๋ยวไปเอาอาหารมาให้นะ แล้วกันนะเดี๋ยวอ่ะ นี่น้องอยู่บ้านหลังนี้ รอป่ะเดี๋ยวเอาอาหารมาให้ อ้าวกินแล้วนี่มีคนเอามาให้ ใช่ป่ะ อ้าวนี่ก็วิ่ง